ถ้านางทาสไปร่วมประเวณีกับคนนอกบ้านตั้งครรภ์เกิดบุตรขึ้น จากการได้ลูกทาสซึ่งจะตกเป็นทาสต่อไปในวันหน้า เช่นหนึ่งว่าเหมยสองเป็นเปียสามเป็นเปยสี่เป็นปาน และสำเนียงจะคล้ายคลึงกันกับจ้านเฉิงและชาวเสียนก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ทาสในยุคพระนครพวกทาสในครัวเรือนนั้นเขาซื้อพวกคนป่ามาใช้งานผู้ที่มีมากก็100 กว่าคนผู้ที่มีน้อยก็10-20 คนพวกที่ยากจนเหลือเกินจึงจะไม่มีทาสใช้คนชาวป่านั้นเป็นมนุษย์ตามป่าตามเขา มีชาติพันธุ์ของตัวเองเรียกกันตามภาษาพื้นบ้านว่าโจรจ้วงเมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ไม่กล้าเข้าบ้านคนเขาเมื่อคนในเมืองด่าทอกันและเรียกกันว่าจ้วงแล้วก็หมายความว่าเกลียดชังกันเข้ากระดูก ที่คนเขาดูถูกดูหมิ่นกันก็เป็นดังที่กล่าวมานี้ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวและแข็งแรงคนหนึ่งหนึ่งก็มีค่าตัวเท่ากับผ้า100 ผืนแต่ถ้าแก่เฒ่าไม่มีกำลังวังชาก็หามาได้ด้วยผ้าเพียง 3-4 ผืนเขายอมให้นั่งให้นอนได้ ต่อเมื่อปฏิบัติงานจึงจะอนุญาตให้ขึ้นข้างบนเรือนได้แต่จะต้องคุกเข่าพนมมือค้อมหัวลงแล้วจึงก้าวเข้าไปในเรือนพวกทาสเรียกนายผู้ชายว่าปาทวอและเรียกนายผู้หญิงว่าหมี่ปาทวอคือพ่อ หมี่คือแม่ถ้าทำความผิดก็โบยกันมันจะก้มหัวรับตะพดโดยไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยทั้งชายและหญิง พวกนี้ได้เสียเป็นผัวเมียระหว่างพวกเดียวกันเองไม่มีนายผู้ชายที่ปรารถนาจะร่วมประเวณีด้วยกับนางทาส หากชาวจีนที่ไปถึงที่นั่นและอยู่เดียวดายมาเป็นเวลาช้านานไม่เลือกเฟ้นไปร่วมประเวณีกับนางทาสนายผู้ชายรู้เข้าในวันต่อมาก็จะไม่ยอมให้นั่งร่วมด้วยเพราะได้เคยร่วมประเวณีกับหญิงคนป่า ถ้านางทาสไปร่วมประเวณีกับคนนอกบ้านตั้งครรภ์เกิดบุตรขึ้นนายผู้ชายก็จะไม่ไต่ถามความเป็นมาเพราะเขาถือว่านางทาสผู้เป็นแม่เป็นบุคคลละชั้นวรรณะกับพวกเขากับทั้งเขาได้ประโยชน์ จากการได้ลูกทาสซึ่งจะตกเป็นทาสต่อไปในวันหน้าถ้ามีผู้หลบหนีแล้วจับตัวกลับมาได้เขาก็จะสักหน้าด้วยสีฟ้าหรือไม่ก็ใส่กำไลเหล็กเข้าที่คอแล้วล่ามไว้ที่ตีตรวนที่แขนและขาก็มีบ้างเหมือนกัน บทความต่อไปภาษาในประเทศนั้นมีภาษาของตนเอง แม้สำเนียงจะคล้ายคลึงกันกับจ้านเฉิงและชาวเสียนก็พูดกันไม่รู้เรื่องเช่นหนึ่งว่าเหมยสองเป็นเปียสามเป็นเปยสี่เป็นปาน ห้าเป็นป้อหลานหกเป็นป้อหลานเหมยเจ็ดเป็นป้อหลานเปียแปดเป็นป้อหลานเปยเก้าเป็นป้อหลานปาน10เป็นตาเรียกพ่อว่าปาทวอนะอาผู้ชายและลุงก็เรียกว่าปาทวอเรียกแม่ว่าหมี เรียกป้านาอาหญิงน้องสาวของสามีน้องสาวหรือพี่สาวของภรรยาตลอดจนเพื่อนบ้านสูงอายุที่นับถือก็เรียกว่าหมี่เรียกพี่ชายว่าปางเรียกน้องชายว่าปู่อวุนเรียกน้าชายพี่ชายหรือน้องชายของภรรยาวอ ว่าซีไล่นาเขยลุงเขยอาเขยก็เรียกซีไล่ โดยทั่วไปมักจะพูดกลับคำกันเช่นเราพูดว่าคนนี้คือจางซานน้องชายของเขาจะพูดว่าปู่อวุนจางซานหรือเราพูดว่าหลี่ซือน้าชายของเขาก็จะพูดว่าซีไล เขาจะไม่พูดว่าปี้ซือปาติงแต่จะพูดว่าปาติงปี้ซือ โดยทั่วไปแล้วก็เป็นพวกบัณฑิตก็มีภาษาของพวกบัณฑิตพระภิกษุและดาบสก็มีภาษาของพระภิกษุและดาบสภาษาพูดของแต่ละเมืองแต่ละหมู่บ้านก็แตกต่างกัน เหมือนกันกับที่เมืองจีนไม่มีผิดคนป่าในสมัยในยุคนั้นคนป่านั้นมีสองจำพวกจำพวกที่หนึ่งเป็นคนป่าที่เข้าใจภาษาที่พูดกันคือพวกที่เขานำมาขายในเมืองให้เป็นทาสอีกจำพวกหนึ่งเป็นพวกที่ไม่ได้ รับการอบรมสั่งสอนให้มีอารยธรรมเป็นคนป่าที่ไม่เข้าใจภาษาที่พูดกันคนป่าจำพวกนี้ไม่มีบ้านช่องที่จะอยู่อาศัยพาครอบครัวตระเวนไปในภูเขาทูนอ่างดินเผาไว้บนศีรษะเมื่อพบสัตว์ป่าก็จะใช้ธนูยิง และใช้หอกซัดได้สัตว์เหล่านั้นมาแล้วใช้ก้อนหินตีกันให้เกิดประกายก่อไฟขึ้นต้มกินด้วยกันแล้วเดินทางต่อไปนิสัยสันดานของคนป่าดุร้ายมากยาพิษก็มีพิษร้ายแรงระหว่างพวกเดียวกันฆ่าฟันกันเองก็บ่อยๆ ในอาณาบริเวณที่อยู่ใกล้ก็มีคนเพาะปลูกต้ากระวานและต้นฝ้ายทอผ้าเป็นอาชีพผ้าที่ทอนั้นหยาบและหนามากลวดลายก็แปลกพิกลนัก บทความต่อไปตัวหนังสือหนังสือธรรมดาและหนังสือทางราชการใช้หนังกวางหนังกระจงและวัตถุที่คล้ายคลึงกันย้อมให้เป็นสีดำแล้วตัดเอามาตามขนาดใหญ่เล็กกว้างแคบตามที่พึงปรารถนา เขาใช้ผงชนิดหนึ่งคล้ายกับพวกดินขาวของชาวเมืองจีนปั้นเป็นแท่นเล็กๆมีชื่อว่าสวอถือแท่งสวอไว้ใยมือแล้วขีดเขียนลงบนผืนหนังเป็นตัวอักษรนานแสนนานก็ไม่ลบไปเมื่อใช้เสร็จสรรพก็เอาทัดหูไว้ ลายมือนั้นเขาสามารถสังเกตจำได้ว่าผู้ใดเป็นผู้เขียนการลบตัวอักขระจะต้องใช้วิธีเอาสิ่งของที่เปียกน้ำมาเช็ดโดยทั่วๆไปอักขระเหล่านั้นเหมือนกันพอดีกับอักขระของพวกหุยกู้บรรดาเอกสารหนังสือเขาเขียน วันนี้ไอมีเรื่องจากบันทึกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก่อนช่วงต่อไปวันขึ้นปีใหม่กับฤดูกาลและคดีความสังคมในยุคพระนครนั้นเขามีการฉลองเทศกาลปีใหม่อย่างไรฤดูกาลและคดีความเขาตัดสิน อย่างไรมาติดตามฉันในตอนต่อไปจุงกะสวัสดี